ผม TD นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวมาเล่นลองเล่น test เซตเกรียนๆนะครับผมเซตปืนเกรียนๆเซตนี้ชื่อว่าเซตรอดอนะครับผมปืนรอดอของเรานั่นเองนะครับผม ก็คือ ผมทำปืนนี้ให้ทำตามแบบของปืนเจเกอร์นะที่สมัยเรียนรอดอนะครับปืนโง่ๆที่ทรงเหมือน M16 แล้วก็ใส่ลูก9 มม ให้กูมายิงฮะยิงก็ไม่แม่นนะฮะ ครับก็แต่งก็โดยใช้แบบนี้นะครับบาเรลนะครับเป็น M16 นะครับใช้บาเรลของ M16 ท้าย M16 นะครับคือต้องโบราณโบราณหน่อยต้องเก่าๆดูเก่าๆแม็กครับขาดไม่ได้ครับแม็กต้องเป็น9 มมเท่านั้นครับแล้วมันก็จะเหลือช่อง ว่างอีก2ช่องนะให้เราแต่งอะไรก็ได้ผมก็เลยใส่โมมันนี่ไปนะครับผมคือเพิ่ม XP ของเรานะครับรอดอครับยิงปืนเป็นนะครับก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับการยิงปืนนะฮะ มันก็จะได้ <laughs> perk 4Q นะครับผม XP 4Q แล้วก็ ปืนเนี่ยมันควบคุมดีอยู่แล้วแต่ผมก็อยากให้มันควบคุมดีขึ้นไปอีกผมก็เลยใส่ rear grip อันแรกเข้าไปนะครับมันบวก stat โอเคกว่า ผมไม่ต้องการ mobility เท่าไหร่นะครับเพราะว่าใส่ อะไรหน้า M16 แล้วกับท้าย M16 มันลด mobility ไปเยอะอยู่แล้วมัน เพิ่มไปมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเพิ่มนะฮะก็เลยทำให้ปืนมันดูยิงแม่นขึ้นไปเลยดีกว่านะครับผม control มันจะโอเคคือปืนมันจะนิ่งแล้วก็ ปืนมันจะไม่ค่อยส่ายนะฮะ แล้วก็ส่วนอีกปืนนึงก็เป็นปืนปรยโง่ๆที่ ใส่ไว้เพื่อ ดูดีเฉยๆนะครับผมถามว่าได้ใช้ไหมผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมปืนมันไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับในโหมด multiplayer แต่ว่า Warzone นี้ก็น่าจะดีในระดับหนึ่งแต่ว่าต้องเปลี่ยน scope นะ Optical นี้มัน thermal มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับหลังจากนี้ก็เป็นส่วนของ perk นะฮะ perk ก็จะเป็น Cold Blood นะฮะเลือดเย็นนะเราต้องเลือดเย็นนะฮะ ตัวเย็นนะชุ่มโคลนตลอดนะฮะเวลาเล่น Overkill นะฮะถืออาวุธ2อันแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นพวกกันระเบิดกันแฟลช อะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ Enemy Flash Stun นะเพราะว่า เวลาเล่นจริงๆเนี่ย ในโหมด เขาเรียกว่าอะไร Battle Royale Plunder หรือว่า โหมด Multiplayer เนี่ยส่วนมากผมจะโดนพวกแฟลชพวกอะไรบ่อยนะฮะ Snapshot Grenade มันทำให้แบบติด stun ติดสถานะแบบ พวกเขาเรียกว่าอะไรอยู่ยากอยู่ลำบากอ่ะเข้าใจไหม แล้วมันก็มีการแก๊สการอะไรด้วยมันก็ทำให้แบบ เล่นได้สนุกนะครับอย่างเล่นด่าน Shipment ก็พอเอาตัวรอดได้กับไอ้พวกที่มันสแปมแก๊สรัวๆฮะในจุด hardpoint อะไรพวกนี้ โอเคครับแล้วหลังจากนี้ก็เข้าไปดูใน gameplay กันเลยนะครับผม
เฮ้ยด่านนี้กูใช้กัตไน
โอเค เดี๋ยวได้มาลองเซตรอดอใน deathmatch ก่อนละเดี๋ยวค่อยมาลองใน Warzone เซตแม่งอย่างปั่น
ก็ปกตินะ อุ้ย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 
ไปปืนนักศึกษาวิชาทหาร เซตนี้ไม่ได้ใส่โคบัตมาด้วย
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้
กูไม่เจอใครเลยวะ
โอ้ โอ้อดทนไว้นักศึกษา
ไม่เจอใครเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมัน กูยิงไปหลายตัวเลยนะไอ้เหี้ยแต่ไม่ตาย อุ้ยเหี้ยมันโผล่เข้ามายิงกูเลย เดี๋ยวมึงไปหน้า
โอ้ยอดทนไว้นักศึกษา
รู้สึกซาเวจ
โอ้โหนักศึกษา โอ้ใครอะใครสไนมา โอ้ <laughs>
โดนแม่งเลย
เจอปรยอหน่อย
I don't see anything my friend.
ขึ้นไปนักศึกษา
I don't see any.
โอ้โห คนเยอะคนเยอะ
I see it.
โอ้โหมันแต่ง้างระเบิดสไนมันดักทางขึ้นเลยเว้ย
มันไปเล่นฝั่งโน้นแทนเหรอว่าฝั่งนี้ไม่มีใครเลยเหี้ย ไปเล่นฝั่งซ้ายเหรอ
ไม่เชิงไม่เชิง
อุ้ยเหี้ยมันอยู่บนสะพาน
มัน
สะพาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้ารถบัส
หรือว่าทำให้สโคปนิ่ง
หน้ารถบัสแดง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
หน้ารถบัสเหรอวะ
What โอเคไม่เล่นกับพวกมันแล้ว
ยอมเหรอ
ไม่กูไม่เล่นสไนละ ยิงไม่ทันเว้ยมันรออยู่แล้วอ่ะเราวิ่งมาเรากำลังขึ้นสโคปไง
Enemy at the beach.
มาดิมาดิ โอ้
มึงเราไปเล่นฝั่งขวา
ไม่ดีเลยนะ
มึงเจอใครมากูแม่งไม่เจอ
ไม่ดีเลยเออ
มันไปใต้ตรงเนี้ยไม่หรอ
ไปเลยนักศึกษา camper
มันเข้าใต้สะพานเต็มเลยว่ะ ใต้สะพานเยอะสัสเลยกูบอกแค่นี้
ปืนกูมันไม่ไหวใต้สะพานอะกระสุนมัน30นัดเอง
ใต้สะพานนะ เหี้ยเต็มเลยเต็มเลย
ไปสินักศึกษา
ใต้สะพานอย่างเยอะเลยเหยียดเม ไอ้เหี้ยมันโผล่ออกสโมกมาแล้วมันก็ตายงงๆเลย
ใจหมด
ว้ายกูโดนประชิดกูโดนมีดฟันคอ
Friendly precision airstrike on the way.
โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้มองไม่เห็น What ตกใจหมด
ยิงลูกล้อยิงไปได้ โดนฆ่าตรงให้ฆ่าตรงนั้นให้หน่อย
โอ้ย แย่ว่ะ
เออ
ยิงโดนแล้ว โอ้โห
คิดว่ากูไม่เห็น
เฮ้ยแต่มันก็โอเคนะเว้ยปืนอ่ะคือเกมนี้ปืนมันแต่งได้หลากหลายแล้วอ่ะมันไม่มีปัญหาว่ามันจะเล่นปืนเหี้ยอะไรอ่ะ มันใช้ได้ทุกปืนอ่ะ
เฮ้ยอีก2 คิวโหนจัดการ
โอ้โหไอสัตว์
Conquer the enemy. Well done.
เขาเรียกว่าเปิดหัววันได้ดีอ่ะแค่นี้แล้วก็มีชัยหัวครึ่งแล้วเว้ย
เออ มัง เต็มหน้า
แบบนี้เหลือคนที่ข้างใน
โอ้เอ้า <laughs> เชียยิงไม่ได้6ตาย10 ไม่ <laughs> ค่อยได้ยิงอ่ะด่านเนี้ย
นี่ กูถือสกอร์ดีกว่ามึงนะเว้ย
ไอสัตว์มันเล่นสไนด์ด่านสไนด์อ่ะ
จาก กูก็ต้องเปิดแล้วเดี๋ยวเก็บเบต้า เกมทีมเบต้า
นี่หอนี้หอนี้อยากไปหอนี้
ลงเลยลงตอนไหนมันก็บอกกูนะ
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
ประมาณ 900 800ก็ไปละปะ
ไป ถึงเหรอวะ กดตีเหรอ ตัก
คนแยกกันเยอะคนแยกกันเยอะ
ถึงว่ะกูถึง
เฮ้ยเฮ้ยถึง
กูถึงกูถึงกูถึง
ใครก็ได้ไปวางระเบิดตรงไอ้ทางขึ้นดิ ไม่ได้อยู่ข้างบนดิอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
กูอยู่บนสุดเลย เฮ้ยกูอยู่บนสุดเลยกูจะลงไงอ่ะ
กระโดดลงไปข้างล่างเลยแล้วก็ขึ้นลิฟต์มา
เหรอ ไอ้เปรต กูคอยอยู่บนสุดแค่นั้น เออมันใส่ได้จริงไอ้เหี้ยกระสุนกูแตกแล้วไอ้สัตว์ กูตายหาแน่นอนเลยกูเข้าไป
มันก็ลงมาข้างล่างนี่สิ
ไม่ได้แล้วกูรอแตกนะกูกด แตก
ปืนรดอมันกระจอกไอ้เหี้ย
มึงเอาปืนเหี้ยอะไรมาใช้นี่
คา
กระจอก เออกูอยากได้ดอกที่มันเร็วเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ ดอทไฮบริดด้วยไม่ค่อยดี
เราไม่ไปบวก อยากบวก
เฮ้ยทำไมเสียงไม่ค่อยปกติ
เรือบังเกอร์เรือบังเกอร์เรือบังเกอร์บังเกอร์ข้างบน ผมมันมาจอดข้างบนผมจอดข้างบน
ไม่ได้มีตังค์เลย
ผมมันจอดบน เงินเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาหยุดอยู่แถวนี้วะ เข้าทางไหน
ความเงินกันนะ นนถ้าสมมติเราเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยเราจะไม่มีทางได้ที่
โอเค What เอากล่องกระสุนดีที่สุด
ไม่มีเหี้ย
มีรถมา
อยากได้รถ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 กูอยากได้รถ ออกมันแตก
มันก็เท่านั้นวะ
กูอยากได้รถสักคันตอนนี้ ตังค์ไม่มี
มันไปเขื่อนนะมันขับไปเขื่อนทำไมวะ เสียงปืนเอ็นอยู่ไหนวะ มันอยู่แถวเนี้ย
ไม่รู้
น่าจะอยู่ข้างบนนะ ช่าง
เฮ้ยเพื่อนเอารถมาแล้วเพื่อนเอารถมาแล้ว
ฟาร์มก่อน
เพื่อนเอารถมาแล้ว
ตังแสนแล้ว โมโลตอฟ
เฮ้ย เจอ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
กูแตก นู่นนู่นนู่นมันอยู่บนเขามันอยู่บนเขานู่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 น ระวังด้วยไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปก็ได้ แตกละกูแตกละกูแตกละกูแตกแล้ว แตกแน่ๆเฮ้ย ข้างบนนู่นน่ะบนนู่นบนนู่น
โดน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 
เก็บเงิน กู
go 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 friend
เหมือนมันปกติรถเกมเกมนี่โคตรขาดเลย
มันจะขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมวะตังก็ไม่ได้เอา
อืม
มาลีลาลีลาลีลาโดดขึ้นมาโดดขึ้นหลังมา
หนูมารับหน่อยหนูมารับหน่อย
ไหนวะ
ไปเลย
Enemy UAV overhead.
เดี๋ยวเลย ก็ไปดักเหี้ยโอ้โห
ไปดักไปฟาร์ม
เพื่อนตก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 
แม่งเอ้ย มึงก็นั่งดีๆสิว่ามึงอย่าเดินมึงอย่ากระโดดสิ
ไปหาคน ไม่ได้ดัก ความ
แถวเนี้ยแถวเนี้ยฟาร์มแถวเนี้ย
เหี้ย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 
Solid copy. Bird is inbound for cash collection. Enemy UAV overhead.
มันมี UAV นะเว้ย
เดี๋ยวไปเอาดิผมลองผม ฟังไม่ฟังไม่
เดี๋ยวเรียกเอาตังค์ไปฝาก
เหี้ย
Helo is in position for your deposit. Bag set.
Let's go ไปที่อื่นได้แล้ว
เอ้ยแต่ได้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้เจอแล้ว อยู่แถวนี้ดีแล้ว
บนตึกนี้บนตึกนี้ อ๋อ
Cargo's on board. Exfil is leaving the AO. Cargo is safe. Exfil is returning to base.
ชาร์จตึกชาร์จตึกชาร์จตึกไปกับกูไปกับกู
มีศพด้วยว่ะ ไม่มีศพมีคนมีคนตึงตึงตึง
ตายแล้วตายแล้ว
กูวางกูวางเฮ้ยกูกดผิดกูลืมไปกูกดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
ว้าว
กด
Mark out, I'm going.
ดาวมันดาวมันดาวมันดาว
โดนคนด้วยมีคนอยู่
เฮ้ยมีหอคอยหอคอยนู้นหอคอย หอคอย
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
นู้นขึ้น
อ๋อ
ว่า
อย่าไปสนมาเลยขึ้นรถขึ้นรถไปดีกว่า
อันตรายเหี้ยคนอันตรายเลย
Hostile dropping into the area.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Watch the skies.
วิ่งเรือวิ่งเรือ
เย็ดแหม่มอตายกันหมดเลย
ขึ้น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 บุกให้ระวัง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 ระเบิดเนี่ยที่มันวางกับมือ
กูเป็นปืนระดอด้วยไอ้เหี้ยเออแต่ระยะประชิดมันโอเคอยู่อะ
โอ้โห โคตรอันตรายเลย
แย่ละ เฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่
กูจะแตกไอ้เหี้ย นู้นกูต้องการคนมารับกูด่วน วิ่งไปกูแตกแน่นอน
โอ๊ย ไม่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 
แต่ที่มึงมาเที่ยวคนเดียวเดียวเดียวทำไมวะ
กูหนีกูหนีกูหนีอย่างเดียวแล้วโอ้ยในตังกูมีตังเป็นแสนเลย โอ้โหอะไรวะ ฮัลโหล my friend
Solid copy. Bird is inbound for cash collection.
กูไปช่วย ระวังนะไปตรงแถวที่กูตายมันมี เว้ย
มาใกล้ๆกูให้ได้กันเถอะตอนเนี้ยกูกำลังจะตายในตังในตัวกูมีตังเป็นแสน
เพื่อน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 นั่งลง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 
อะไรวะ
เดี๋ยวกูอ้อมหลังมึงอ่ะ
Bag is set. Bird is ready for
เดี๋ยวกูอ้อมไป กู
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
แน่แน่แน่
โอ้ยเฮีย ตังเป็นแสนเลย มันมีทางวิ่งอยู่ไอ้เจมมันมีทางวิ่งไปอยู่
มันเดินกันที่โล่งๆเลยว่ะโคตรน่ายิงแม่งเลย เฮ้ยมีคนขึ้นหลังคาเว้ย เฮ้ยมีก๊กว่ะมันหลายก๊กจังวะมึงเห็นปะเต็มเลย
ไม่รู้อ่ะ เออแต่ว่าเอาตังค์ฝากก่อน มีระบบฝากตังค์
มึงฝากเลยมึงฝากเลยมึงฝากเลย เต็มเลยเฮียเนี่ย
เออเนี่ย ไปพร้อมบวกแล้วไม่มีตังค์แล้วสักบาท
ใครแตกใครแตกวะเพื่อนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงกล้ามากๆระวังเอาไว้ตรงรถตรงนี้มีตรงนี้มี
ตรงนี้เลยอะที่กูแตก
หาซากหาซากหาซาก
เนี่ยตรงนี้มีคน
ซาก
ดาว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 
โอ้โหรถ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  ใช่เดี๋ยว ข้างล่างกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่มีเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โว้ยเอ้ยเพื่อนกู มี self revive ไหม
เร็วมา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 เร็ว เหี้ยเพื่อนมันนี่ โอ้ยเหี้ยเพื่อนโง่ หมูระวังเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังเจ็บตัว
ระวังหลังเขา
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
เจมมากับกูเจม
Enemy dropping into the AO.
รถอยู่นะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตัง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 โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเพื่อนโดนสไนเพื่อนโดนสไน ไป
เร็วเร็วหลบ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 เราช่วยมันไม่ได้เราช่วยมันไม่ได้ที
นี่ หน้ารถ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 บรรทุกหน้ารถบรรทุกสีส้มสีส้มรถบรรทุกสีส้ม ขวาขวาขวา ได้ปะได้ปะ
ไหนวะ
ระวังหลังหลังแถวหลังแถวหลังมึงอะแถวหลังมึงอย่าออกไปที่โล่งอย่าออกไปที่โล่ง ระวังหลังระวังหลังแถวเนี้ยแถวเนี้ย
อ๋อ 90,000
ได้มีคน
90,000เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น เราจะรวย
มึงไปฝากเงินก่อนฝากเงินก่อน
ก็บรรทุกสีส้ม what the fuck
ดูหน้า
อ๋อ
เฮ้ยขึ้นแถวแถวมือตรงข้าม
โอ๊ย
ได้
มันมีระยะไกลยิงมาเว้ย
เออระยะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวกูไปจัดการมันให้
โอ้โห เอ้ย ไอตัวเดิมนี่แหละที่กูยิงมันอะ เออมึงเข้าไปข้างในเลย เราอยู่ขอบกันไปเว้ย
กูกำลังจะลงไปแถวเขื่อน แถวสนามบินนะจะลงหน้าสนามบินเนี้ย
เนี่ยเล่นแถวนี้เล่นแถวนี้น่าจะง่ายกว่าพวกรอบนอกจะได้ไม่ต้องยิงเรา
ไหนลอง ดูหาที่กลับกันอยู่ เกียกูรู้ว่าคนอื่น
Locate and secure cash. Hostile attack chopper carrying cash.
ก็ดาว
Shoot it down.
เตอร์มาอีกเบสเด้
10 นาทีสุดท้ายอ่ะตอนเนี้ยปังมันจะคูณเกือบคูณสองอ่ะ
แต่นี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วอ่ะเราไปเมืองกันไหม
มี
หมุนแถวนั้นก็ไปสู้ถ้ามึงไปตรงนั้นก็ไปเจอพวกเชี่ยนั่น แต่เราอยู่ที่สูงกว่าเราก็มีสิทธิชนะ ไอ้พวกนั้นเมื่อกี้มันมีเงินกันกว่าบาทอย่างเงี้ย เราก็มีแค่
เมื่อกี้แม่งกูมีเกือบแสนแม่งแตกโดนลอยหลัง
Got a bank here if you need.
Enemy UAV overhead.
Okay, going there.
รถก็ มันมีหลายก๊กว่ะ ตอนนี้ เฮลิคอปเตอร์เคียนี่ก็มาอีกนะ ผมอยากไปฝากตังค์ว่ะ
มันไม่ตายในทันทีเว้ย
Got a bank here if you need.
ใช้ airstrike ใส่มือ โอ้โห
เออเพื่อนมันช่วยอ่ะ โอ้โห
อยู่ไหนวะ ไอเฟสหมุน
สองตัว เฮียกูไม่เล่นแล้ว30นับเนี่ยไม่ไหว เนี่ยตึกที่กูตายอ่ะ
เออกูยิงมันไม่ทัน
มันเข้ามาข้างในแล้วกูอยู่ข้างบนเนี่ย
เข้าไปประตูเข้าไป ตรงไหนวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
หลังเข้า บน
แตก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  <laughs>
เข้าใน
Not this time, you bastard.
เนี่ยเวลาเงี้ยมาทีละตัวกูทัน
หนึ่งไหม
มันมีตัวอยู่ข้างบนอ่ะเจ็บเจ็บมากอ่ะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
มีเกาะไหมมีเกาะไหม สามอ๋อจะจบไหมวะ
จบแล้ว
Enemy soldier incoming.
โอเค
เรื่อง 500,000
เออ500,000ยังไม่ top 10เลย แต่ยิงแยกแต่ยิงแยกเยย
ปวดเยี่ยวกูขอไปเยี่ยว เยี่ยวครับ
โอเค
เชิญกูด้วย